ธรรมรังสี 45 ครั้งชนะ 40 แพ้ 4 และมาหัวหน้าคณะผู้จัดการครับ ท่าน แว่นทิพย์นะครับแล้วก็มีคุณพรเทพ
มือนะครับออกแข้งต่อยหมัดแม่นยำ ในขณะที่ยอดวิชานั้นอาวุธหนักแรงนะครับทั้งหมัดทั้ง
รุ่นนี้ว่าแบนตัมเวทครับ ฟ้าสีทองก็
คู่นี้ โอ้โหแผ่นหลังมาครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกอุ้ย แอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาท ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิด
ก็จังหวะฝีมือชกในเกมตั้งรับนะครับมีลูกถีบ
ว่าแหมก็มีโอกาสไม่ครบยกเหมือนกันครับแหมแต่มุมแดงเคยชนะมาครั้งหนึ่งครับแข้งขวาหมัดแหมวงใน
ไม่ได้ตั้งใจครับเอาโอ้ยประสานแข้งเลยครับกับยอดวิชาโอ้ยกับปั้นว่าแต่ก็แดงเอาขยับ ดูครับว่าคู่นี้ราคายกสุดท้ายจะได้ยินหรือเปล่าครับพี่อาลี
ตอนนี้เดินให้ติดกว่านี้นะครับไปยืนคุยกับฟ้าสีทองซึ่งอาวุธมวยหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนะดูได้เปรียบแน่นะครับแล้วก็มีจังหวะต้องเล่นเกมแล้วแหละครับยอดวิชาพักกันสักครู่
แบตเตอรี่พร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมี2กลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลม
ดูนะครับใครจะแม่นกว่ากันนี่นะครับเปลี่ยนเข้าไป
เปียงป้างเปียงป้างแหมมีล้วงท้องด้วยครับ วงในขวาในแหมต่างคนต่างจับครับเหลี่ยมจับเหลี่ยมนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบมา
พลากำปั้นน้ำเงินน่ากลัวนะครับแต่ว่านายฟ้าสีทองบอก play safe เล่นในเกมผมดีกว่าไฟแดงโอ้แต่ว่าดูมาเอาขวางไว้ป้ายไว้ทางไหนครับ มานี่ครับโอ้ยกำปั้นครับ
ยอดวิชานี่โอ้โหเวลา พยายามจะเดินเบียดตลอดทีมงานของฟ้าสีทองก็สั่งให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวแล้วครับมาถึงตอนนี้เอาละครับเริ่มจะขยับไม่ถนัดแล้วครับ ฟ้าสีทอง
ไปคอพับคออ่อนไม่ได้ครับ ทางด้านฟ้าสีทองครับวันนี้ยอดวิชาขวาง
ครับมาอ้าวโอ้ยมาทกถูกทรงจริงๆครับน้ำเงินมาแต่ว่า ที่ไหนเรียนเชิญนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม OT ดีเพราะมีซิงค์อัลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับในช่วงต้นยกนี่เริ่มจะเดินเบียดสาดแข้งฟ้าสีทองโอ้โหแต่ว่าพอโดนโต้หนักๆนี่ทำท่าจะหยุดจะช้าอีกแล้วยอดวิชาช้าก็จริงนะครับแต่อาวุธนั้นหนักแรงนะครับ นี่แหละครับเริ่มจะขวางแทงได้ด้วยนะครับฟ้าสีทองเอาต้องขยันกว่านี้
โอ้ดูครับกระแทกยับไปก่อนกระแทกยับไปก่อนนายชิงตีก่อนครับโอ้ยดูยัดมาแต่ละเม็ดน่ากลัวเลยครับ
โอ้โหยกนี้นี่ดูว่าแก้เกมมาได้ดีเลยนะครับฟ้าสีทอง ในก็ขวางแทงปล้ำในฟัดไปเรื่อยโต้หนักๆแล้วครับนี่แหละครับเริ่มจะตุ้ยลำตัวอีกแล้วฟ้าสีทองไม่สนพยายามจะเบียดนะครับปล้ำในชวนทะเลาะไปเรื่อยเอายอดวิชาดูจังหวะขวางจังหวะแทงนี่แหละครับมาหนักๆนะครับโอ้โหโดนต่อโดนแล้วครับท่าทรหด ดูว่าจะได้เปรียบแล้วครับ
เบียดไปเบียดมาจึกกันไปจึกกันมาครับ ยอดวิชาแกเสียบเน้นเสียบเน้นโตอยู่อู้มีศอกด้วยครับยอดวิชา
โอ้ย แล้วคู่นี้มาความมันโอ้โหดูครับ มาแรงขึ้นมาเอาก๊อกสองก๊อกสองต้องมาแล้ว ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
เอาละครับนะครับคอยโต้ดูจะมั่นใจแล้วด้วยนะครับมาชกในเกมตั้งรับ แต่ว่ายังประมาทไม่ได้ฟ้าสีทองมาฮึดอีก
ได้ต่อยหมัดฟันศอกครับ แต่ดูเร่งเต็มกราฟเลยครับต้นยกนี่ทำท่า จะทำผล
ยอดวิชาสทเชษฐ์พุ่งเข้าครับวันนี้แก้มือนะครับเอาชนะคะแนนฟ้าสีทองนุ้ยสี่มุมเมืองแบบ สุดมัน